สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะแกงป่า แกงป่าเห็ดฟางใส่หมู ใส่มะเขือเปราะ มีใครเคยกินไหมคะแกงป่าใส่เห็ดฟางเคียจะแกงค่ะแกงป่าเห็ดฟางใส่หมูใส่มะเขือเปราะนะคะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะไปดูเลยค่ะ ไปเลยค่ะ แกงป่าเห็ดฟางใส่มะเขือเปราะนะคะแล้วก็ใส่หมูด้วยนะคะพริกแกงเคียก็โขลกเองค่ะโขลกหยาบนะคะใส่ ห่อพ <laughs> ริกแห้ง กระเทียม ข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดแล้วก็ใส่ เกลือลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ เม็ดมะแขว่นนะคะ แกงป่าใส่เม็ดมะแขว่นพริกไทยด้วยค่ะพริกไทยเม็ด ใส่ลงไปนะคะจะได้หอมค่ะ ตั้งหม้อเลยนะคะ ใส่พริกแกงลงไป น้ำลงไปเลยนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน ผัดให้ฉุนนะ <laughs> ฉุนอีกแล้วนะคะ พริกแกงป่าเราก็โขลกหยาบๆไม่ต้องโขลกละเอียด เพราะว่ามันเป็นแกงป่า ป่าไงคะ พริกแกงเดือดแล้วนะคะใส่หมู ลงไปเลย ป่าค่ะหยาบๆเลยนะคะ เห็ดฟางใส่ได้เลยค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะแกงป่าต้องน้ำเยอะๆ แกงป่าเห็ดฟางใส่หมู ใส่มะเขือเปราะมีที่เดียวในปรานบุรี <laughs> เดือดแล้วนะคะปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าพริกแกงใส่ เกลือลงไปแล้ว ผงนัวใส่ลงไป ผงนัวหรือผงชูรส แกงป่าเราจะใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ จะใส่ข้าวโพดอ่อนหรือว่าถั่วฝักยาว กระชาย แล้วก็พริกไทยอ่อนก็ได้นะคะ แต่วันนี้เคียไม่ใส่กระชายนะคะ เพราะว่าลูกๆเขาไม่ชอบกินค่ะ ใส่มะเขือเปราะ กับใบกะเพรา ชิมรสเลย อร่อย อร่อยมาก <coughs> อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ หอมเม็ดมะแขว่น หรือเขาเรียกว่าอะไรอะ มะแขว่นอะ <laughs> พูดไม่ถูก พูดอีกอย่างเขาเรียกว่าพริกพลานหรือเปล่า หอมมาก แกงป่าต้องใส่ ถ้าไม่ใส่ก็คือไม่ใช่แกงป่า หมูสุกแล้วนะคะ มะเขือเปราะโยนลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดๆนี่แหละ มะเขือเปราะก็หั่นสี่ ถ้าชอบกรุบๆก็ใส่ลงไปแล้วก็ รอให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งก็เอาขึ้นได้เลยเคียชอบกรอบๆกรุบๆกรุบๆเดี๋ยวพอน้ำเดือดเคียก็จะใส่ใบกะเพรา แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ ใบกะเพราโยนลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆใบกะเพรา เสร็จแล้วค่ะ แกงป่าเห็ดฟาง ใส่หมู ใส่มะเขือเปราะนะคะ สูตรเคลียร์เองค่ะ มีที่เดียวในปรานบุรี <laughs> ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงป่าเห็ดฟางใส่หมูแล้วก็ใส่มะเขือเปราะนะคะ เพื่อนๆ มากินด้วยกันกับเคลียร์เลยค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ เพื่อนๆ ฉุนมากเลยค่ะ